ทีนี้3คนนี้เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะไปเรียนต่อที่ไหนแล้วเราล่ะรู้หรือยัง รู้แล้วล่ะคะโอ้โหถ้าอย่างนั้นไม่ต้องถามคุณครูบาบาร่าแล้วใช่ไหมคะว่าจะไปไหนกันดี ยังอยากฟังคุณครูบาบาร่าอยู่อีกไหมคะ ดีมากเลยวันนี้นะคะคุณครูบาบาร่าก็จะมาบอกนักเรียนว่าเมื่อจบป .6 แล้วนักเรียนมีทางเลือกอะไรบ้างหรือที่เรียกว่าโอกาสทางการศึกษานะคะ นี่เลยจบป .6 อันดับแรกเลยไปไหนคะ เรียนต่อชั้นไหนเมื่อป .6 แล้วม.1 ใช่ไหมคะม.1 แล้วถ้าไม่อยากเรียนม.1 ล่ะใครรู้บ้างทำอะไรได้อีกกศนใช่ไหมคะกศนย่อมาจากอะไร อะไรนะคะ การศึกษานอกสถานที่
การศึกษานอกสถานที่ เรียนข้างนอกเรียนนอกห้อง
อ๋อ
ไปเรียนใต้ต้นไม้
ถ้าไปเรียนสนามบาสตรงนั้นน่ะจะเป็นการศึกษานอกสถานที่ไหมคะ <laughs> เรียนที่ไหนการศึกษานอกสถานที่ห้ามเรียนในอาคารใช่ไหมคะ
ครับต้องอยู่ข้างนอก
จริงๆแล้วการกศนก็คือย่อมาจากการศึกษานอกโรงเรียน ยังไงอะเรียนนอกโรงเรียนเรียนที่โรงพักหรือเปล่า ใช่ไหม
เรียนใต้ต้นไม้หรือเปล่าคะ
เรียนใต้ต้นไม้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะการศึกษานอกโรงเรียนก็คือการศึกษานอกระบบที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแต่เขาเรียนในห้องเรียนเหมือนเรานี่แหละแต่เวลาเรียนของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับเรา เรามาโรงเรียนกี่โมง8 โมงเช้า8 โมงเช้าเคารพธงชาติแล้วนะ7:30ออกจากบ้านเดินทางไปโรงเรียนเลิกเรียนกี่โมง บ่าย 3:30เคารพธงชาติกลับบ้านแต่กศนเขาไม่เรียนแบบนี้เขานัดเป็นวันกลุ่มนี้เรียนวันจันทร์เรียนวิชานี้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 เขาจะเรียนน้อยกว่าเรานะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยก็ยังอยู่ในหลักสูตรเต็มเวลาเรียนม.1 เสร็จไป มาดูแล้วม.1 เนี่ยเรียนที่ไหนได้บ้างล่ะ ถูกค่ะเรียนในโรงเรียน <laughs> ค่ะเรียนม.1 เรียนที่ไหนได้บ้าง ไหนที่รู้แล้วว่าจบม.6 จะไปเรียนโรงเรียนไหน ขอสักคน ยกมือไปเรียนโรงเรียนไหนคะ อัครศาสตร์อยู่ที่ไหนคะอัครศาสตร์ มีคนบอกใต้ฟ้าบนดินค่ะครูปัญจา คิดว่าอยู่ดาวอังคารซะอีกโรงเรียนอยู่ที่ไหนนะคะ ดูโบจ่าแซนะคะ ก็ใกล้ๆกับบ้านเราใช่ไหมคะก็สอนในระดับมัธยมนะคะอันนี้จะมายกตัวอย่าง เมื่อจบป .6 แล้วอันดับแรกก็คือเรียนม .1 ถึงม .3 นะคะได้แก่โรงเรียนรัฐบาลถ้าโรงเรียนอย่างอัครศาสตร์นี่โรงเรียนอะไรคะ เอกชนโอ้โหนักเรียนมีความรู้ดีมากเลยนะคะเนี่ยโรงเรียนเอกชนแต่นอกเหนือจากโรงเรียนเอกชนแล้วก็ยังมีโรงเรียนรัฐบาลนะคะแล้วก็โรงเรียนสาธิตนะคะแล้วก็การศึกษานอกโรงเรียนอย่างที่ครูบอกนอกจากการศึกษานอกโรงเรียนแล้วนะนักเรียนยังมีโรงเรียนดุริยางค์ทหาร ดุริยางค์ทหารเรือ อันนี้เนี่ย จะสอนเกี่ยวกับการดนตรีนะคะ ก็เรียนในโรงเรียนทหารนี่แหละจบมาแล้วก็ได้เป็นทหารด้วยหรือไม่ก็ศึกษาต่อในระดับวิชาชีพระยะสั้นอันนี้ก็เรียนทำขนมคอร์สสั้นๆง่ายๆนะคะแต่เขาจะออกใบประกาศนียบัตรให้เราต่อไปค่ะพี่ใหม่ อันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ โรงเรียนโรงเรียนแรกโรงเรียนอะไรคะดังๆใครรู้จักบ้าง โรงเรียนนราธิวาสอยู่ที่ไหน อำเภอเมืองนี่โรงเรียนรัฐหรือว่าโรงเรียนเอกชนคะ โรงเรียนรัฐนะคะ นี่โรงเรียนอะไรคะ มีใครอยากจะไปเรียนโรงเรียนนี้อยู่แล้วบ้าง มีไหมคะ มีนะคะ ดีมากเลยนะคะอันนี้ก็เป็นโรงเรียน รัฐบาลใครรู้จักโรงเรียนนี้บ้าง อาจารย์กียาเป็นโรงเรียน มีไหมใครจะไปเรียนที่นี่ มีคุณเชื่อว่ามีเยอะแยะแล้วใกล้ๆตรงนี้คะโรงเรียนอะไร โรงเรียนอะไรนะตรงนี้ อัลอียะใช่ไหมคะสอนม.1 ไหม คุณเชื่อว่าหลายคนก็มีเหมือนกันทีนี้จบละ จบม.ไหนแล้วตอนนี้ม.6 แล้วเหรอ อ๋อตอนนี้จบม.3 แล้วพี่ใหม่ พอจบม.3 ใช่ไหมคะ พอจบม.3 ปุ๊บมี2ทางเลือกให้หนูแล้วตอนนี้ ถ้าอยากเป็นคุณครูต้องเรียนอะไร เรียนอะไรเรียนปวสไหม ถ้าอยากเป็นคุณครูก็ต้องเรียนสายสามัญแต่ถ้าอยากจะเป็น อะไรดีนะช่างยนต์ซ่อมรถอู่รถที่บ้านเรียนสายอะไร สายอาชีวศึกษา นะคะพอเราจบม.3 เนี่ย ก็มีอีก2ทางเลือกให้เราใช่ไหมคะ อันดับหนึ่งก็คือแรกๆก็คือไปต่อม.6 ใช่ไหมจบม.3 แล้วไปต่อม.6 แต่ว่าไม่อยากเรียนแล้วม.6 เบื่อแล้วไม่อยากเรียนแล้วคณิตวิทย์อะไรก็ไม่รู้ปวดหัวไม่ชอบเลย ก็ไปเรียนสายอาชีวะได้ แบ็กกลับไปแผนภูมิค่ะพี่แหม่ แล้วเราก็กลับไปเรียนสายอาชีวะได้หรือเป็นทางเลือกสำหรับที่นักเรียนคิดว่า เราได้เกรดน้อย เกรดเราสู้เพื่อนไม่ได้เลยเทอมนี้ได้แค่ 1.5 อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนนี่ได้ 3.8 อย่างเงี้ย กูเรียนสู้เขาไม่ได้หรอกไปเรียนสายอาชีวะดีกว่านะคะ สายอาชีวะเนี่ยเขาจะสอนเราเกี่ยวกับเรื่องอาชีพมีช่างยนต์ช่างไฟ ช่างยนต์ทำอะไรนะเมื่อกี้ ช่างยนต์ซ่อมมอเตอร์ไซค์ อะไรนะคะซ่อมอะไรนะ ช่างยนต์ชื่อบอกแล้วซ่อมอะไรนะ ซ่อมรถยนต์แล้วช่างไฟอะคะ
รถไฟครับ ช่างยนต์รถยนต์ครับช่างไฟก็ต้องรถไฟ
ถูกไหมคะ ใช่ไหมคะช่างไฟซ่อมรถไฟหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะช่างไฟทำอะไร ซ่อมไฟฟ้าเวลาที่บ้านไฟ หมอบอกว่าเวอปิมาโปเว อ๋อเหมาะนาตีกิโตวะดี เป็นไงหมอก็อูภูมิใจหลานรักเก่งจังเลยเราก็ซ่อมไฟจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเสร็จเป็นไงคะดีไหมช่างไฟ ก็ดีใช่ไหมคะหรือไม่ก็นักเรียนอาจจะอยากเป็นพยาบาลเป็นตำรวจถ้าอย่างนี้ต้องเรียนสายสามัญสายสามัญอันนี้วิทยาลัยอะไรคะ อันนี้ใหม่ วิทยาลัยอะไรนะอ่านให้ครูฟังหน่อยสิคะ ฮะ วิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสอยู่ที่ไหนใครรู้จักใครเคยไป มีไหมใครมีพี่ชายเรียนอยู่ที่นี่ น้อง พี่สาวเรียนอยู่ที่นี่มีไหม หลายคนก็มีนะคะเพราะเมื่อกี้ได้ข่าวว่ามีพี่น้องตั้ง11คนอยู่นะคะนี่วิทยาลัยสารพัดช่างก็สอนเกี่ยวกับสาย อาชีวศึกษานะคะอันนี้เกษตรและเทคโนโลยีเห็นไหมคะเขาก็จะสอนเกี่ยวกับการเกษตรหรือไม่ก็เทคโนโลยีต่างๆหรือด้านคอมพิวเตอร์นะคะ ทีนี้ เรียนม.1 เรียนจบม.3 แล้วม.4 ถึงม.6 เรียนกี่ปีม.4 ถึงม.6 เรียนกี่ปี3 ปี
แนน
ตั้งใจฟังให้ดีนะ
เรียกพี่ผู้ชายมาถ่ายต่อ
คำถามนี้จะมีรางวัลละ
เรียก
เพราะว่าคุณครูบาบาร่าเนี่ยได้เตรียมของรางวัลไว้ให้กับนักเรียนแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่มีโอกาสแจกครูจะถามนักเรียนว่า สายอาชีวะล่ะคะ ปวช.เรียนกี่ปี ครูไม่ต้องตอบคิดในใจ ครูต้องการคนกล้าด้วยรู้แล้วต้องกล้าด้วย ยกมือ ยกมือ
โลโลโล
วิ่งออกมาหาครูเลย
อ่ะให้วิ่งเลยใช่ไหมครับให้วิ่งเลย
ออกมาข้างหน้านะคะตอบข้างหลังไม่เอาพี่พศ
อ่ะ มีรางวัลมีรางวัลรางวัลกระปุกออมสินในนี้มีเงินอยู่1 ล้านบาทใครเชื่อบ้างยกมือขึ้น <laughs> อ่ะ ถามว่าอีกครั้งหนึ่งถามว่า
คุณครูถามว่าสายอาชีวศึกษาปวชเรียนกี่ปี
อ่ะอาชีวะปวชมีกี่ปีใครจะตอบยกมือยกมือ
วิ่งออกมาเลย
คนนี้คนแรกเลยเมื่อกี้เห็น
ต้องถูกด้วยนะคะ
เชิญข้างหน้านิดนึงครับ
ออกมาข้างหน้าเลยค่ะ
ต้องถูกด้วย
แนะนำตัวก่อนค่ะคุณพี่พจน์
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงฮาริมจาวะมะลาค่ะ
จากโรงเรียนบ้านยี่งอ
จากโรงเรียนบ้านยี่งอค่ะ
ตอบว่า
3 ปีค่ะ
3 ปีถูก